พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี ใจดวงเดียวเท่านี้แหละ เป็นแก่นแห่งชีวิต ส่วนร่างกายนั้นอุปมาเหมือนอย่างเปลือกกระพี้ของต้นไม้ ใจดวงเดียวนี่แหละเป็นแก่นของชีวิต ให้ทนุถนอมเอา อย่าไปเข้าใจผิด คิดว่าร่างกายอันนี้สำคัญกว่าใจ แล้วก็ไปทนุถนอมบำรุงแต่ร่างกาย จิตนั้นไม่บำรุง ไม่รักษา บัดนี้จิตนั้นมันเป็นใหญ่กว่ากาย เมื่อกายนี่ อาศัยจิตเป็นผู้สั่ง ถ้าใจดี มันก็ใช้กาย นี่ทำดีพูดดีไป ถ้าใจชั่วมันก็ใช้กายใช้วาจาทำชั่วพูดชั่วไป นักมวยชั้นเอกบางคนนะ บำรุงแต่ร่างกายแข็งแรง ชกชนะเพื่อนมาจนรวยเป็น เศรษฐี ไม่ ประคับประคองจิตของตนให้ดี เอ่อ เกิดจิตมันวิปริตไป กลายเป็นคนดุร้ายไป แต่งงานแล้วก็ ฝ่ายภรรยาก็ฟ้องหย่า ก็ต้องได้ความรับความ ช้ำใจ มีเงินก็ มากมายก่ายกองปะนั้น จะมากำจัดกิเลสความชั่วร้ายออกจากหัวใจก็ไม่ได้ นั่นให้พากันเข้าใจ เงินทองไม่ใช่ทำให้คนดีนะ คุณธรรมต่างหาก ทำอันเป็นบุญเป็นกุศลต่างหากทำให้คนดี คนมีเงินมากๆยิ่งมีทิฏฐิมานะมาก ถ้าไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจ คนมีเกียรติมียศสูงขึ้นไปเท่าใด ยิ่งเกิดมานะทิฏฐิมาก เมื่อไม่มีคุณธรรมอันดีงามอยู่ในใจ ทิฏฐิมานะเนี่ยทำให้คนเสียคน ทำให้คนกระด้างกระเดื่องไม่เคารพนบน้อม ต่อบุคคลที่ควรเคารพ ไม่นบน้อมต่อสถานที่ควรเคารพ ผู้ใด มีกายวาจาแข็งกระด้างกระเดื่องนั้น ก็ย่อมไม่เป็นที่เคารพนับถือ ของคนทั่วไป ไม่เป็นที่ยำเกรงของคนอื่น เรียกว่าเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลาย ในการ ปฏิบัติธรรมฝึกใจให้สงบเจริญปัญญา ให้เห็นแจ้งในสังขารว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย มันเป็นการลดละทิฏฐิมานะลง ทำให้คนเรานั้นประพฤติตน ให้เป็นที่รักที่เคารพนับถือของผู้อื่น เป็นไปเพื่อความ สมัครสมานสามัคคี เป็นไปเพื่อความไม่ทะเลาะวิวาทกัน ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า ต่างคนต่างไม่ถือตัว ไม่ทำตนเป็นคนแข็งกระด้าง พระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ละ ความเห็นว่ามีตัวมีตนมีเรามีเขานี่ออกไป จากกิจได้แล้ว ท่านจึงไม่ถือโน้นถือนี้อะไรเลย นะ ก็เห็นว่าไม่ใช่ของตัวของตนล่ะ ก็จะไปถือมันไว้ทำไม อันนี้สำคัญมาก ให้พึงพากันใส่ใจผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนานี้นะ ศาสนาอื่น เขาสอนกันมันมีตัวมีตนอยู่ มันมีเขามีเราพวกเขาพวกเรา ชาติอื่นแล้วก็ชาติเรา มันสอนให้ถือมั่นในเขาในเรา อยู่อย่างนี้ดังนั้นน่ะ มันจึงมีตั้งแต่รบราฆ่าฟันกัน ไม่มีอภัยให้ซึ่งกันและกัน กิเลสนี่มันหนาขึ้นเท่าไรมันก็ยิ่งเบียดเบียนกันมากกันขึ้นเท่านั้นนะ นั่น เพราะฉะนั้นจึงว่า คำสอนในลัทธิอื่นนั่นนะ ไม่เป็นไปเพื่อละกิเลสตัณหา เป็นไปเพื่อสะสะสมกิเลสตัณหาบาปธรรม ต่างๆ ดังนั้นผู้ใดได้มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วต้องพิจารณา ปรับปรุงใจของตนให้มันตรงไปตามนั้น อย่าไป ออกนอกพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ความคิดความเห็นเนี่ยความประพฤติทางกายวาจาก็เหมือนกัน ไม่ไม่ปฏิบัติอย่างว่านี้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้จริงๆ <coughs> คนเราจะ บำเพ็ญประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น ไม่ได้ มันก็เพราะเหตุนี้เองแหละ มันคาเขาคาเรา ท่านเมื่อผู้ใดแสดงอาการไม่พออกพอใจแล้วก็ เกลียด ไม่ยอมให้อภัย อย่างนี้แล้วมันจะไป มันจะรวมหมู่รวมคณะได้ยังไงอ่ะ เลือกที่รักผักที่ชัง ผู้ที่ สามารถรวบรวม คนหมู่มากให้รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันได้ นั่นล้วนตั้งแต่ท่านเป็นผู้ <coughs> ละความเห็น ว่ามีเขามีเรามีตัวมีตนเนี่ยออกไปจากจิตใจ ท่านไม่ถือ เพราะฉะนั้นจึงอภัยให้บุคคลผู้ผิดได้ ไม่ถือสาหาความ นี่คุณธรรมอันดีงาม ความจริงธรรมของจริงนะ มันทำให้คนเราอยู่ร่วมกันหมู่มากได้อย่างสันติสุข ไม่ทะเลาะวิวาทกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน ไอ้มนุษย์ที่มันแตกสามัคคีกัน หาความปองรองกันไม่ได้ มองหน้ากันไม่สนิทอยู่ในโลกอันนี้ มันล้วนตั้งแต่ถือตัวถือตนนี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย มันสำคัญว่าตนนั้นดีกว่าผู้อื่น สำคัญว่าผู้อื่นนั้นเลวกว่าตน หรือก็สำคัญผิด ว่าคนอื่นเบียดเบียนเรา คนนั้นด่าเรา คนนั้นติเตียนเรา คนนั้นไม่พอใจต่อเรา คนนั้นเกลียดเราโกรธเรา อะไรทำนองนี้นะ ก็มันสำคัญในใจอย่างนี้แล้ว มันก็ต้องระแวงอยู่อย่างนั้นแหละ ทำอะไรพูดอะไรไปก็ กลัวแต่ผู้อื่นจะไม่พอใจ <coughs> กลัวแต่ผู้อื่นจะรังเกียจตน ไอ้เช่นนี้มันก็หาความสุขสบายใจไม่ได้เลย ไปถือมั่น ความคิดความเห็นอย่างว่านี่อยู่ในใจ <coughs> ความคิดความเห็นอันถูกต้องนะ ก็เมื่อเห็นว่าขันธ์ห้านี่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว เราไม่ใช่ตัวตนเราเขาแล้วเราก็ ประพฤติตนให้ดำเนินตามทางสายกลาง อย่างที่เคยพูดมาแล้วบ่อยๆ นี่มันต้องให้เข้าใจ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ มัน เป็นเครื่อง ระงับกิเลสตัณหาได้จริงๆอ่ะ <coughs> เป็นเครื่องกำจัดความเห็นแก่ตัวออกไปได้จริงๆ เป็นไปเพื่อความสงบระงับจริงๆ เป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงสามัคคีกันจริงๆ ลองพิสูจน์ดู นั่นแหละ แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยมัน มันอะไรกิเลสนักหนา มันอะไรความคิดความเห็นของตัวเอง ไม่อยากปล่อยทิ้ง ความคิดที่เคยถือมาตั้งนมนาน หลายชาติหลายภพมาแล้ว เสียดายหลาย ผู้ที่มาเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้ว เพื่อนก็ไม่อาลัยในความเห็นอันนั้น แม้มันจะฝืนความรู้สึกอยู่บ้าง ทีแรกมันก็ฝืนนั่นแหละ เราก็ข่มใจละมันไปเรื่อยๆ เมื่อมันละได้แล้วมันเบา มันไม่ได้ฝืนแล้ววันนี้นะ มันเบา มันปลอดโปร่ง เมื่อมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมา มันก็ไม่เดือดร้อน ก็เพราะมันไม่ได้ถือว่าเขาด่าเรา เขาติเตียนเรา ในใจมันไม่มีอย่างนั้นนี่ความรู้สึกไม่มี เพราะฉะนั้นมันถึงไม่เดือดร้อนนะ ไอ้คนที่เดือดร้อนนี่ มันก็เพราะเหตุว่ามันไม่ไม่ละคำความที่ถือว่าเราว่าเขานั่นนะเรื่องมันนะ ก็มันยังถือมั่นอยู่นี่ว่าเขาด่าเราเขายกโทษตีเตียนเรา เขาไม่ชอบกับเรา เขาไม่ให้เกียรติต่อเรา เขาไม่เคารพนับถือเรา สารพัดแต่มันจะวิตกไป แต่เพราะฉะนั้น จึงหาความสบายใจไม่ได้ หาความเบิกบานใจไม่ได้ เหมือนอย่างลัทธิบางลัทธินี่ เขาเรียกว่าเป็นเมืองปิด ปิดมันไว้นั่นเนี่ยไม่ยอมสังคมกับโลกภายนอก อะไรอะไรก็จำกัดอยู่แต่ในประเทศของตนนั่นแหละ บัดนี้ ทรัพยากรในประเทศของตนมันมีจำกัดสิมันหมดเป็นน่ะ ไปคุยเขี่ยบริโภคตั้งแต่ สมบัติอยู่ในประเทศเท่านั้นหมดไปหมดไปก็เดือดร้อนกันนะ เดือดร้อนกัน อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย ผู้ใด ผู้ใด ถือ มั่นอยู่แต่ในความคิดความเห็นของตัวเอง ไม่ยอมฟังความเห็นของผู้อื่นบ้าง อย่างนี้นี่ตนมีความรู้เท่าไหร่ก็ได้อาศัยอยู่เพียงเท่านั้น เมื่อนอกจากนั้นไปแล้วอาศัยไม่ได้ เพราะความรู้อันนั้นมันมีขอบเขตจำกัดหนึ่ง ไม่กว้างขวางอะไรเลย อย่างนี้ทำ กลายเป็นให้คน เป็นคนใจแคบไปอ่ะ มันเป็นงั้น คนใจแคบนี่ มันก็ <coughs> มีไม่มีความสามารถที่จะ เป็นผู้นำของ คนหมู่มากได้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นต้องแผ่เมตตาต้องเจริญเมตตาให้มากๆไม่ว่าใครแหละ ต้องเจริญเมตตาให้กว้างใหญ่ไพศาล ปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทุกถ้วนหน้ากันเลย คำว่าทุกถ้วนหน้านี่ก็ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ก็ต้องการให้มีความสุขเหมือนกันหมดเลย ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกคนชั้นสูงชั้นต่ำ ไม่เลือกว่าคนผู้นั้นมีกิริยาหยาบคายคนผู้นี้มีกิริยาละเอียดละมุนละไม แล้วลำเอียงไป ต่างๆนานาอย่างนี้นะ อันนี้เราต้องกระทำในใจ ต้องมีอุบายแยบคาย สอนใจให้ได้ อย่าให้มันถือนั่นถือนี้ ต้องวางใจลงให้มันสม่ำเสมอไปทั่วไปหมดในบุคคลทุกประเภท นี่แหละ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ประกาศถึงความจริง มันต้องพิจารณาให้เห็นจริงประจักษ์ด้วยตนเอง เพราะความจริงมันมีอยู่แล้ว แต่คนเรานั้นไม่ชอบ พิจารณาความจริงนั้น เท่านั้นเองเนี่ย ความหมายนะ แล้วก็ไปติดไปคล้องอยู่แต่เรื่องไม่จริง ไปถือมั่นอยู่ตั้งแต่เรื่องไม่จริง มันถึงได้เป็นทุกข์นั่นแหละ <coughs> เช่นไปถือมั่นอยู่ในความโลภอย่างนี้นะ ความโลภมันก็พาให้ใจนั้นปวนปั่น ดิ้นรนขวนขวายอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุด ไปถือมั่นอยู่ในความโกรธอย่างนี้ อ้าวความโกรธมันก็ ปั่นจิตให้หวั่นไหว ไปด้วยความเกลียดความชังความไม่พอใจ อืม ไปยึดมั่นอยู่ในความหลง ความหลงมันก็พาจิตนั้นให้คิดซ่านไปทั่วพิภพ คิดไปเพลินไป เสียใจไปบ้างเศร้าโศกไปบ้างลื่นเลงไปบ้าง เรื่องของความหลงมันเป็นอย่างนั้นแหละ ทำให้ ความคิดความเห็นความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจนั้น ไม่คงที่อยู่ได้ พลิกไปพลิกมาเพราะเหตุว่ามันไม่รู้จริงนั่นแหละ เรื่องมันนะ ท่านจึงเรียกว่าหลงอ่ะ หลงความจริงพูดง่ายๆทีนี้ถ้าว่ามันรู้อะไรจริงลงไปแล้วมันก็ไม่สงสัยในสิ่งนั้น จิตใจมันก็ไม่ ไปกังวลไปเดือดร้อนกับ เรื่องนั้นๆเพราะมันรู้จริงนะ อันที่ใจมันไปวุ่นวายไป วิตกวิจารอยู่กับเรื่อง ต่างๆหมู่นั้นนะ มันล้วนตั้งแต่มันยังไม่รู้จริงในเรื่องนั้น มันถึงไปกังวล มันจึงไปยึดถือเอาไว้ อันนี้นะว่าเป็นสิ่งที่ควรคิดควรพิจารณา ให้รู้ให้เข้าใจ เมื่อเราผู้ใดพิจารณา ให้ให้เข้าใจตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะไปละ ความ คำว่าเขาว่าเราว่าตัวตนนั้นได้ทันที หมายความว่าเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็นโทษมานี่ เออความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้นี่ มันให้โทษให้ทุกข์หนอควรละ ไม่ควรยึดควรถือไว้ ก็ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไป สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อสอนใจเข้าไป บ่อยๆเข้าใจนี่มันเห็นแจ้งตามปัญญา มันก็ปลงลงได้ มันก็วางลงได้ นี่แหละการที่จิตมันจะละกิเลสแต่ละอย่างนี่นะ มันต้องอาศัยปัญญาหาอุบายมาสอน จิตนี้เข้าไป ถ้าหากว่าไม่จำเป็นต้องได้ อาศัยอุบาย ต่างๆแล้วเลื่อนไซ ใครๆมันก็ละกิเลสนี้ได้หมดแหละ คนส่วนหลายก็ผู้ที่หันหน้าเข้าสู่วัดวาศาสนานี่ ล้วนแต่เห็นโทษของกิเลสตัณหานี่ทั้งนั้นแหละ แต่แล้วทำไมมันถึงละไม่ได้ ละไม่ได้ก็เพราะเหตุว่า ไม่มีอุบายเพียงพอที่จะมาสอนจิตนี้ให้ <coughs> ปลงให้วาง กิเลสตัณหาอันมันหมักหมอยู่ในจิตใจนี้ได้ <coughs> เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากัน ตั้งอกตั้งใจ หาอุบายมาสอนจิตนี้เสมอเสมอ การที่มันจะมีอุบายขึ้นมาได้ ก็เพราะเบื้องต้นนี้เราต้องพยายามทำใจสงบลงไป อย่างนี้แหละ การทำใจสงบนี้นับว่าเป็นบทบาทอันสำคัญนะ ลำพังแต่คน ไม่ได้ทำใจให้สงบแล้วมีแต่คิด วิจารณ์ไป ธรรมดาไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่ มันไม่ได้หรอก จิตใจมันจะไม่ยอมละ เพราะว่าเมื่อใจมัน ไม่ตั้งมั่นแล้วอย่างนี้ ความคิดไม่ยืนตัว พลิกไปพลิกมา จับเรื่องนี้มาพิจารณาได้หน่อยเดียวไม่ทันรู้แจ้งอะไร จิตพลิกไปเอาเรื่องอื่นแล้วไปยึดเรื่องอื่นเข้ามาแล้ว ยึดเรื่องนี้ไว้หน่อยหนึ่งไม่ทันรู้จริงอะไร เอาพลิกไปหาเรื่องอื่นแล้วอยู่อย่างนี้ ไอ้จิตใจที่ไม่สงบไม่ตั้งมั่นนะ มันจะไปรู้จริงได้อย่างไรแล้ว มันเป็นงั้น ถ้าเมื่อจิตตั้งมั่นลงไปแล้วมีสติ ควบคุมจิตนั้นอยู่ใกล้ชิดกันเลยสติกับจิตเป็นอันเดียวกันได้ เช่นนี้แล้วคิดอะไร พิจารณาอะไรมันก็ รู้แจ้งตั้งแต่ตอนตั้งแต่ต้นจนถึงปลายนู่น จนถึงความจริงหมายความว่างั้นเนี่ย เมื่อยังไม่ถึงความจริงแล้วก็ยังไม่หยุด ต้องเพ่งพิจารณาอยู่นั้นจนว่าความจริงนั้นปรากฏขึ้นในใจ อ้าวนี่ ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อย่างนี้นะ เพ่งดูเอาจนว่า เห็นแจ้งขึ้นในใจว่า ความเกิดแก่เจ็บตายนี้เป็นทุกข์จริงๆเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาอะไรแบบนี้ นี่ เป็นสิ่งที่น่าเบื่อน่าหน่าย เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดควรถือ อะไรแล้วมันเกิดแก่เจ็บตายขันธ์ห้า ขันธ์ห้าทำไมขันธ์ห้ามันจึงได้มาเกิด ขันธ์ห้าจะมาเกิดได้ก็เพราะมีจิตดวงนี้แหละ จิตดวงนี้มันไม่ยอมปล่อยวาง ขันธ์ในอดีตนู่นมันยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าที่เป็นอดีต ล่วงแล้วนั่นแหละมันใช้ขันธ์ห้านั้นทำบาปบ้างทำบุญบ้าง นี่แหละบุญและบาปนั่นนะมันนี่นำดวงจิตนี่มา ปฏิสนธิในท้องของมารดาอาศัยธาตุของมารดาบิดา แล้วบุญกรรมบาปกรรมนั้นมันตกแต่งอวัยวะร่างกายให้บะนี่ตกแต่ง ธาตุของมารดาบิดานั่นแหละให้เป็นรูปเป็นร่างคนขึ้นมา นี่ต้นตอแห่งความเกิดเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาปฏิบัติธรรม อบรม ตนให้เป็นผู้มีศีล ไม่ทำบาป ไม่สร้างบาปมา ครอบงำจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง แล้วมาเจริญสมาธิเข้าไป เจริญพระกรรมฐาน เพ่งพิจารณาลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป ใจเห็นแจ้งในลมหายใจนั้นเข้าไปแล้วมันก็สงบลงนั่นเนี่ย มันก็หยุดคิดไปในอดีตอนาคต เมื่อมันหยุดคิดลงได้ก็รักษาความสงบอันนั้นไว้เรื่อยไป รักษาเรื่อยแหละ รักษาไปจนว่ามันมั่นคง ไม่ใช่ว่าไปรักษา ให้มันสงบอยู่แต่เวลานั่งสมาธิอยู่เท่านั้น ออกจากสมาธิไปแล้วก็รักษา ให้มันสงบไป เมื่อรักษามันสงบสม่ำเสมอไปได้อยู่นั่นแหละ ปัญญามันก็เกิดขึ้นทุกเมื่อ เห็นแจ้งประจักษ์ทุกสิ่งทุกอย่าง พิจารณาอย่างไรก็เห็นแจ้งชัดในอย่างนั้น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว พระพุทธเจ้ายังตรัสเป็นภาษิตไว้ว่า สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้แจ้งตามเป็นจริงดังนี้ เห็นทุกข์ก็เห็นแจ้งตามเป็นจริง และบัดนี้สาวหา เหตุแห่งทุกข์ก็รู้ได้ ว่าตัณหา คือความอยาก ความอยากมีอยากเป็น อยากให้มีขันธ์ห้าอยากเกิดอีก นี่นะมันเป็นเหตุให้ใจมันยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้านั้น เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วก็ละความอยากอันนั้นซะ อย่าไปอยากให้มันเกิดมันเป็นอีกอะไรต่อไป อยากก็ไม่ว่าไม่อยากก็ไม่ว่าให้ตั้งอยู่ในตรงกลางนะ อย่างนี้แล้วความอยากอันนั้นมันดับลงไปแล้วมันก็ไม่มีเชื้อ ที่จะนำดวงจิตนี้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ต่อไปอีก ก็ชื่อว่าดับทุกข์ ดับความ เดือดร้อนวุ่นวายต่างๆได้เท่านั้นเองนะ ข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี่เนี่ยได้แก่ศีล สมาธิกับปัญญานี่ ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวชเมื่อมีศรัทธาแรงกล้าแล้วสามารถปฏิบัติ ให้เกิดให้มีขึ้นในตนได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติได้แต่นักบวชเท่านั้น แต่มันสำคัญอยู่ที่กับศรัทธาของคนนี่สิ ความเชื่อและความเลื่อมใส ความเชื่อมั่นในข้อปฏิบัติเหล่านี้มันอ่อนแอแล้วมันก็ปฏิบัติไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคน ขอให้บำรุงศรัทธาความเชื่อนี้ให้มันแก่กล้าขึ้นไป ให้ได้ หาอุบายบำรุงความเชื่อความเลื่อมใสนี่ ให้มั่นคงขึ้นในจิตใจของตนได้เท่าไหร่แล้ว มันก็จะมีความภาคเพียรพยายาม บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี้ให้แก่กล้าขึ้นไป จนได้บรรลุผลตามเป้าหมาย ดังแสดงมา